สามพันตรงนี้ <laughs>
ろくばん人気
ไปครับท่านประธาน
シンボリルド。
พร้อมกับ stat ที่ลิงปั้นมา skill เคลียร์ไม้ limit over accel synchro
みんな集中してましたね。
มาแล้วสวัสดีคิระคุงครับ
ブルボンとマヤノトップガン、このふたりが競り合っているぞ。
โอ้โห บูบง บูบงเขามาซิ่งกันดิ
人気成田ブライ
เขาเขา early access early access mode
アンに立ったのはミホノブルボン。
เฮ้ย มีภาพอยู่นะ มีภาพอยู่ มีภาพอยู่
伺うのは
ทำไปเล่นไป
馬身さんばん
เขาไปรอเล่นโค้งสุดท้ายวะคือลูดอมมันต้องได้โค้งสุดท้ายใช่ไหม
ここで先頭は
นี่ฮะสวัสดีโซเซียมบอยครับ
テイエムオペラオー、その後スペシャルウィーク、そしてさんばん、いっ周目の直線、スタンドの大歓声に
มาครับว่า skill ท่านประธานจะได้ใช้ไหม
少し後ろからシンボリルドルフ、そしてその後ろから
ยังคงรักษาตำแหน่งที่ไม่แย่ไว้อยู่ ยังยังคงยังคงยังคงพอ พอมีภาพอ่ะเอ้ยเอ้ยดูดีดูดีแล้วดูดีแล้ว
じゅうろくばん後方
ถ้า
成田ブライアン、
ถ้าโค้งสุดท้ายลูดอฟได้แซงจริงๆอ่ะคือคือคือโอเคนะ
ブルボン続きましたマヤノトップガン、テイエムオペラオーさんばん手、
คือเราต้องภาวนาให้ skill ลูดอฟติดอะ
続いてシンボリルドルフ、に馬身離れて
star เรา up มาพอสมควร ผมหวังว่าท่านประธานจะยังไม่เหนื่อย
後からきゅうばん、さらにじゅうばん、後ろ
skill คนอื่นเริ่มติดแล้วนะตอนนี้
外から外から
ครับ ไปพันสี่เมตรแล้ว
正面、各umamusumeたちの動きが激しくなっています。
ท่านประธานยังคงอยู่ที่หกนะครับ ยังไม่ยังไม่ถอยห่างอะไรจากกลุ่มข้างหน้ามาก
その後ろスペシャルウィークごばん手さんばん、その後ろから
ไกลแล้วนี่โค้งสุดท้ายแล้วปะเนี่ย เฮ้ยนี่โค้งสุดท้ายแล้วนะ
ごばん、さらには
เอาละครับท่านประธานถึงเวลาโชว์ของแล้ว
先頭を進みますが、これは正解でしょうか。残りせんメートル、
ถึงเวลาแล้วครับท่าน
意気揚々と先頭を行く
มาแล้วครับนำขึ้นมา นำขึ้นมาอีกท่านประธานนำขึ้นไป ไปครับท่าน
成田ブライアン、
อีกคนนึงท่าน อีกคนนึง ไปแล้วไปแล้ว
まもなくだいよんコーナーカーブ。
ไปแล้ว ท่านประธาน สู่เขาท่านประธาน เฮ้ยไม่ได้โอเวล่าโอเวล่าไป ท่านประธาน skill มาเออ ไปครับท่านประธานผมเชื่อมั่นในท่าน ท่านประธาน อุ้ยเดี๋ยว ไม่พอว่ะไม่พอ โอ้ย โอ้ท่านประธานเก่งมากครับอือหือโอเปร่าโอเปร่าเขาฉีกไปเลยว่ะ
的な勝利です。他の追随を
โอ้เก่งนะครับท่านประธานท่านประธานเก่งมาก
オペラオー
ท่านประธานเก่งนะครับ ท่านประธานไม่ต้องเสียใจ ท่านประธานอาจจะโชว์ศักยภาพได้ไม่มากพอเพราะผมลิงไปหน่อยโดนเบลล่าวิ่งฉีกมาจังหวะสุดท้าย แต่มันขอแค่ top สามนี่ใช่ไหมมันไปต่อได้ เชียร์มันดีว่ะพอแม่งได้ร่างลุ้นแม่งฮาเหมือนกันนะสองพันห้าเมตรตรงนี้โอ้ไปแล้ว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  นะครับเราก็ดูทรงๆไปก่อนนะตอนนี้โอ้ท่านประธานแล้วท่านประธานแบบอยู่ข้างนอกเลยอะ
先頭から大きく離されてにばん手は菱山
ไปแล้วนะครับ
並んできた。それを見るように
ผ่านอัฒจันทร์แรกไปแล้วนะครับ
まずはいち周目、正面スタンド前に
ยังคงวิ่งกันอยู่แต่ท่านประธานไม่มีใครไม่มีใครขวางท่านประธานเยอะขนาดนั้นนะแต่ไอ้ข้างหน้าสี่ตัวนี่ <laughs> ข้างหน้าสี่ตัวนั่นเรียกเยอะไว้วะเนี่ยที่เป็นก้อนๆเลย โอ้ท่านประธานท่านประธานโดนท่านประธานโดนเกาะกลุ่มแย่แล้ว
リードをキープしています。続いてグラフワンダー、いち馬身離れて菱山
ใกล้ยังใกล้โค้งสุดท้ายยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
シンボリルドルフ
แต่ไม่มีใครบังหน้านะตอนนี้
外目をついてオグリキャップ
โอโกริแคปยังตามอยู่ข้างหลังนะครับกูว่าสองร้อยเมตรปุ๊บโอโกริแคปกูเครื่องติดปะเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้
そしてそのうち
โอ้โหแล้ววิ่งติดเลยดิประเด็นโดนติดติดติดวิ่งออกไม่ได้
外から外からじゅうにばん内で
<laughs> โดนบังโดนบัง ท่านประธานโดนบัง
第よんコーナーカーブ。
โค้งสุดท้ายแล้วท่านประธาน
これは直線勝負になるか。シンボリルドルフ前を狙う
ท่านประธานโดนบล็อก โอ้แฟนคลับเต็มเลยแฟนคลับท่านประธานเต็มเลย เอาไปท่านประธานฉีกออกมาหน่อย ไปครับ เออ ท่านประธาน ไปครับท่าน ถึงเวลาของท่านแล้วมันไม่มีเวลาไหนเหมาะไปกว่านี้แล้วท่าน ท่านครับ เออ โอ้โห โอ้โหสมแล้วจริงๆ ท่านประธาน โอ้โหท่านประธาน ท่านประธานเอาจัดเลย
歴史を刻もう。
เทนโนโช
唯一無二一条の
อ่าอยู่ตรงกลางเลยครับเรารอไปลุ้นโค้งสุดท้ายอ่ะเนาะ ตอนนี้ก็คือให้เขาเก็บเก็บแรงกันไว้
から後方まで縦長の展開だ。
後方のumamusumeが差し返せるのか。
โอเคยังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่แย่นะยังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่แย่
セイウンスカイ、続いてはちばん
ไม่ติดใครใช่ไหมน่ะ
スーパークリー
โอ้ติดอยู่นี่ว่า
正面スタンド前に入った。内をついてテイエムオペラ
แต่วิ่งวงในอยู่นะ
シンボリルドルフ、その後
ติดติดโอเปร่าอยู่คนนึง
ライスシャワー、
หนีสุดใจเออเซอุลเขาหนีแบบ เล่นคนเดียวดิ
その後ろじゅうなな
เซอุลเขาเล่นคนเดียวเลยอ่ะโอ้ยโดนไลท์ชาวเวอร์ประกบอยู่ข้างๆ
外から行くひとりじゅうごばん、いちコーナーからそしてにコーナーへ向かっていきます。現在
ใกล้แล้วครับแชทใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว
さんばん手、よんばん手に
ก็ยังคงโอ้โหแย่แล้วว่ะวิ่งติดไม่ได้วิ่งติดแล้ว
この位置につけています。
อันนี้อันนี้อาจจะต้องพึ่งอะไรหลายๆอย่างแล้วครับ พึ่งแรงไอ้ตัวข้างหน้าแรงหมด
その後ろからじゅうななばん
โค้งสุดท้ายแล้ววะ ตำแหน่งแหย่อยู่นะตอนนี้ตำแหน่งแอบแหย่อยู่นะ อยู่ๆโกชิปผมจะกระโดดวิ่งขึ้นไปที่หนึ่งเลยปะเนี่ย เป็น <laughs> ไปได้ปะ อยู่ๆพุ่งปี๊ดขึ้นไปเลย โค้งสุดท้ายแล้ว ใช่ไหมเนี่ย พันเมตรอ๋อพันเมตรโอเคพันเมตรสุดท้าย แรงหมดอาการนี้ ผมว่ารูดอฟผมเนี่ยไหวท่านประธานเนี่ยผมเชื่อใจและท่านประธานมากๆนะครับแล้วท่านประธานผมมาไงท่านประธานอีกคนนึงอีกคนนึง skill ติดเลยท่านประธาน ท่านประธานเอาหน่อยเอาชิบหายแล้วโกชิบมาจริงด้วยแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว ท่านประธานเออท่านประธานเอาหน่อย ไปแล้วท่านประธาน โชว์พลังของเขาให้ได้เห็นท่านประธาน ท่านประธานเอาหน่อยชิบหายแล้วโกชิบมาจริง ท่านประธานท่านประธานเอาเว้ยเอาเว้ยท่านประธานนิดเดียวนิดเดียวโอ้ อืม ไอ้ยี่โกชิบมาจริง เฮ้ยมันแต่เทนโดโชนี่เขาเอา top สามบ้างหรือต้องชนะ ได้ไปต่อมาอ๋อ top สามโอ้ยรออยู่รออยู่ได้เล่นต่อได้เล่นต่อได้เล่นต่อโอเคโอเค อือหือได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะเออเว้ยแม่งมันว่ะเฮ้ยแม่งมันโดนลุ้นชิบหายเลย ต่อไปเป็น top สองแล้วอันนี้เจแปนคัพใช่ไหมเนี่ย มาครับท่านประธาน ผมทำท่านประธานกิ้งไปถึงสองรอบท่านประธานก็ยังลุกขึ้นมาต่อสู้ ต่อให้กิ้งไปแล้วโดยที่ไม่ได้กิ้งถึงสองรอบเขาก็ยังลุกขึ้นมาใหม่ได้ อ๋อ อยู่ข้างในไปไปไปค่อยๆไปครับ โอเคถือว่าดูดียังไม่แย่ยังไม่แย่ยังไม่แย่ ถ้ารักษาตำแหน่งนี้ไปได้เรื่อยๆถือว่าถือว่าโอเคอยู่ ไม่โดนใครบังด้วยนะอยู่วงแต่วงนอกมันเหนื่อยเนาะ ดีเจ้าสวัสดีชาวิทบอยครับเฮ้ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะตรงนี้
に馬身差ウォッカエアグルー追走、それを見るようにはちばん、その後からスペシャルウィークいち馬身差いちばん、少し離れてヒシアマゾン、
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องระวังโกชีฟข้างหลัง <laughs> เอาแล้ว อืมพันใช่ไหมหรือโค้ง โค้งมาแล้วตรงนี้ เอาครับท่านประธานท่านประธานท่านประธานครับเอาหน่อยครับ แซงโอเปร่าได้ skill ติดแล้วไปเลยท่านประธาน ท่านประธาน อีกนิดเดียวท่านประธานอีกนิดเดียวนิดเดียวไปเลยไปเลยท่านประธาน มาแล้วท่านประธาน ไปครับวิ่งฉีกไปเลยท่านประธาน ไปอีก ไปอีก ไปอีกเออ โอ้โห ถึงเขาจะกิ้งมาถึงสองรอบ เขาก็ยังลุกขึ้นมาชนะได้โอ้โห เชี่ยมันว่ะ มันชิบหายเลย โอ้โห เจ๋งมากครับท่านประธาน โอ้โหสมแล้วที่เป็นจักรพรรดิเชี่ยมันดีว่ะ ไม่คิดว่าการลุ้นม้ามันจะมันขนาดนี้ สองพันห้าไม่น่ามีปัญหานะ stamina เราน่าจะเหลือๆแล้วครับ สามพันสองเราวิ่งมาแล้วไปครับเข้าประจำที่ ไปแล้ว
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
ขอดูก่อนว่าอยู่กลุ่มกันเป็นยังไง
じゅうさんばん、じゅうにばん、期待通りの結果を出せるか。いちばん人気マルゼンスキー。
อ๋อวิ่งวงนอกตลอดเลยอ่ะประธานผมวิ่งวงนอกตลอดเลยว่ะ
さあ花に立ったのはダイワスカーレット。このままリードすることができるか。にばん手の
ท่านประธานไม่กลัวเหนื่อยเลยอ่ะผมว่าท่านประธานถึกพอว่ะ
コーナーからにコーナーへ向かっていくumamusumeたち。順位を振り
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้ถึงช่วงที่ท่านประธานต้อง
スカーレット、さんばん手に
ต้องเปลี่ยน position ตัวเองแล้วครับ
スーパークリーク、その後ろからスペシャルウィーク、少し離れてきゅうばん、その外並んでシンボリルドルフ、じゅうさんばん。
อืมแต่ไม่ติดนะไม่ติดใครอยู่ที่ว่าท่านประธานอืดพอไหมที่จะวิ่งฉีกออกไป
少し後ろからじゅうよんばん、そしてテイエムオペラオー、向こう正面に入って先頭はじゅうにばん、先頭
ใกล้แล้วครับใกล้ใกล้เส้นใกล้เส้นชี้ชะตาเลยครับ
せんメートルを通過、スーパークリーク追走、その後からマルゼンスキー、さらに外スペシャルウィーク。
โอ้เหมือนท่านประธานจะติดโอ้โหข้างหน้าเพียบเลยท่านประธาน ท่านประธานครับข้างหน้าเพียบเลย
さらに内じゅうさんばん、じゅうばん、
เลย stage สุดท้ายแล้วท่าน ถึงเวลาของท่านแล้วจากใจโอ้โหแล้ววิ่งวงนอกฉีกออกมาเลย โอ้โห มาแล้วมาแล้วท่านประธานท่านประธานเอาเขาหน่อยท่านประธาน มาแล้วแล้ววิ่งวงนอกฉีกเลยไม่สนก็ไม่ได้จะสน วงนอกเสียแรงเยอะอะไรไม่สน ไปแล้ว ท่านประธาน ผมเชื่อว่าท่านทำได้ ไปอยู่ ท่านครับนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวอ้าว
夢のグランプリを制したのはシンボリルドルフ。年末最後の
อ่าเชี่ยมันชิบเป่งเลยว่ะไม่คิดว่าการนั่งดูมาเห็นแม่งจะมันขนาดนี้พาท่านประธานไปถึงจุดสูงสุด ได้แล้วครับท่าน ถึงมันยังไม่จะ top star หรือ legend ก็ตามแต่ตอนนี้ท่านแข่งครบทุกแมตช์โอ้โหเชี่ยมันชิบหาย ยู อาร์ เอ Final อ้าว ยู อาร์ เอ Final มันคือสนามอะไรวะ สองพันสองครับ ผมว่าท่านประธานน่าจะเอาอยู่นะ โกชิปก็ยังคงอยู่กับเราแล้วครับ
今スタートオペラ
ท่านประธานผมนี่ฟิตมากเลยนะ
いち馬身離れてシンボリルドルフ、さらにじゅうごばん、その後サン
เขาวิ่งวงนอกแบบทุกสนามเลยอะปกติเขาไม่ควรจะไปนั่งวิ่งตรงนั้นไหมท่านประธาน
いちばんあとはさんばん、そしてそのうちはちばん、少し離れて
แบบ ท่านประธานบอกว่าไม่สนกูอืดพอ
それを見るように成ろくばんハイ
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วท่านประธาน
これは正解でしょう。
อยู่ตรงนี้ไว้ท่านประธาน
彼女の脚質に合っていますね。
อยู่ตรงนี้ไว้ คง position ตรงนี้ไว้ แล้วรอแซงสามคนท่านประธาน
風神テイオーオペラオ、内にはじゅうごばん、さん馬身差さんばん、
เฮ้ยที่สามแล้ววะ มาแล้วอยู่ตรงนี้นะ ถ้าชนะสามสนามมีโอกาสได้ ยู อาร์ เอ Scenario แล้วเวลาเอาไปเป็นแม่พันธุ์จะสืบทอดค่า stat มากขึ้น โอ้ซิบหายแล้ว skill ท่านประธานจะไม่ติดเอาแล้วอย่างเงี้ย
そして外目をつきましては成田大使、だいよんコーナーを進んで直線へ向かう。
หรือวิ่งสดเลยท่านประธาน
一気にレースが動きます。
ท่านประธานวิ่งสดโชว์เขาดิ
で抜け出した最終コーナー、最初に駆け抜け
ท่านประธาน ท่านประธานไปแล้ว
この直線で勝負が決まるぞ。シンボリルドルフ、負けられない、負けられないぞ。
อยากไม่มีใครสองร้อยเมตรสุดท้ายแล้วท่าน ท่านครับ ท่านครับ โอ้แล้วท่านวิ่งฉีก ท่านวิ่งแบบฉีกไม่สน skill <laughs> ท่านไปแล้ว โอ้โห
ゴール板を駆け抜けた。これは見事な
โอ้ผมภูมิใจในตัวท่านจริงๆเลย แม้ว่าท่านจะไม่ใช้จิตวิญญาณจักรพรรดิของท่าน ท่านก็ยังวิ่งสดๆวงนอกจนชนะ ไปครับ ท่านประธาน สองพันสี่ ตรงนี้ ผมว่าก็ไม่น่าทำอะไรท่านประธานได้ ถ้าผ่าน สามพันสองร้อย โดยที่ท่านประธานยังฟิตเปี้ยขนาดนั้นน่ะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์แปลกประหลาด ผมว่าท่านน่าจะทำได้ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ สองพันห้าร้อย ชิบหายแล้ว ใช่ไหม เมื่อกี้ สองพันห้าร้อย หรือ สองพันสี่ร้อย โอ้โห ฝนตกด้วยเชี่ย
スタート。各umamusume綺麗なスタートを切りました。
โอ้โหเอ้ย standard distance ได้ใช้เว้ย แสดงว่า แสดงว่าเลขสี่
セイウンスカイななばん
เลขสี่ so good แต่ฝนเนี่ยไม่โอเคเลยว่ะ
いきます。北色心開いてフライシャワー内
อือหือ position ค่อนข้างแย่เลยครับตอนนี้
まもなくじゅうにばん、さらにはじゅうよんばん、
ติดกลุ่มด้วย
じゅうさんばん内メジロマックイーン、そしてその後ろから行くのはシンボリルドルフ、そしてその内を回っていちばん、に馬身、さん馬身開いてにばん、その後ろマン
อือหือ มาครับ เรามา
少し
เอาใจช่วยท่านประธาน เฮ้ยท่านประธาน ท่านประธานต้อง
じゅうさんばん、ごばん
ขอดูท่านประธานดิ ท่านประธานอยู่ตรงไหนโอ้โห
並んできた後からじゅうよんばん、それを見るようにじゅうにばん、そしてその後方にはいちばん、さらにシンボリルドルフ、いち馬身離れてにばん、あとはじゅうはちばん、
จะไอ้นี่สุดท้ายแล้วว่า
そしてウォッカ、
โอ้อันนี้
並んで
อันนี้นี่คือ
回ってじゅうごばん、残りせんメートル、
พันเมตรสุดท้ายแล้วครับท่าน
グラスワンダーきゅうばん
ยากมากเลยว่ะท่าน
レースになりました。セイウンスカイ
แต่ผมเชื่อ
を進みます。
ผมเชื่อในตัวท่านเสมอ
ないでしょうか。
セユンスカイ、彼女の脚質には合っていますね。
โอ้แต่ท่าน ท่านเหนื่อย <laughs> ท่าน ท่านไม่ชอบฝนนะ
先頭は見合ったまま
เอาแล้ว
抜け出すのは
ช่วงสุดท้ายแล้วท่าน
先頭を伺うのはセイウンスカイ、シンボリ
อื้อหือ ยากมากเลยว่ะ แต่ท่านมาแล้ว ท่านมาแล้วตรงนี้
ここから捉えることができるのか。
ท่าน ท่านครับ ไปเลยท่าน ไปเลย
タキオン残りよんひゃく。
ไปครับยังคงเร็วขึ้นเรื่อยๆ สี่ร้อยเมตรสุดท้าย สี่ร้อยเมตรสุดท้าย ท่านครับ
シンボリルドルフにひゃくを通過。
เอาแล้วตอนนี้ต้องวัดกับแท็กกี้ออนแล้ว ท่านท่านตรงนี้ท่าน
シンボリルドルフ譲らない。お見事、シンボリルドルフ。
แม้ในสภาพฟ้าฝนอากาศก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดแก่ท่านจักรพรรดิ โอ้โห ชิวโอ้โหท่านประธาน เฮียท่านประธานแม่งสู้ไม่ท้อถอยอ่ะอันสุดท้ายไปครับท่าน
一緒に頑張りましょう。
อย่ากิ้งนะท่าน <laughs> ท่านกิ้งตรงนี้จบเลยท่าน
レースに絶対はないというが。
สองพัน สี่ห้ายี่สิบใช้ได้อยู่ กุ๊กลืมกด up skill ใช่ไหมตะเกีย
はないというが。
ใช่ไหมแชท
厳しいメンバーですが、健闘を期待したいですね。
<laughs> ใช่ไหม
道中のペース配分に気をつけたい。
<laughs> กูลืมกูลืม skill ใช่ไหมตะเกียไม่มีฝนนะท่านผมเชื่อผมเชื่อในตัวท่านเสมอไปครับ
各 umamusume
เราโอ้โหเขาวิ่งฉีกไปไกลเหมือนกันนะโอ้ยแล้วติดวงใน
かけてきた。差がなくじゅういちばん、さらに内からビワハヤヒデ、
ท่านประธานตอนนี้ติดกลุ่มอยู่นะ
レイシングフラッシュ
อัตราเร่งกับพลังในการแทรกเออโอเค
ろくばん
power คือแทรกกับเร่ง
内から内から
ก็คือแบบเวลาม้าติดกลุ่มเนี่ย
じゅうにばん
เขาก็จะได้มีมีแรงแทรกเพราะว่าบางทีมันมีเหตุการณ์ที่ว่ามันม้าชนหรืออะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม เฮ้ยมาแล้ว final แล้วครับ final stage แล้วมาแล้วท่านประธาน อีกคนนึงท่านประธานอีกคนนึงแล้วฉีกเลยตรงเนี้ย ฉีกเลยเออ
天下無双の稲泣き。
ไปแล้วไก่ปู
最初に立ち上がったのはシンボリルドルフ。
ไปครับท่านประธาน ไปครับอย่าให้ใคร อย่าให้ใครได้เห็นฝุ่นที่เท้าท่านไปครับโอ้โหแล้ววิ่งฉีกวิ่งฉีกแบบฉีกไปเลย
シンボリルドルフゴール板を駆け抜けた。
สวยงาม สวยงามมากๆ
シンボリルドルフユーアールエーファイナルズ決勝
โอ้โหเว้ย
今ここ
唯一抜きんでて並ぶ
ผมพาท่านประธานมาถึงฝันแล้วครับ ผมพาท่านประธาน
勝負
ผ่านจุดแรก
闘志が
จุด checkpoint แรกของเกมมาได้แล้ว
から皇帝に切り替わ
ผมรู้สึกยินดีและปลาบปลื้ม รู้สึกฟิน